สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับเต้เบต้านะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมก็เรียกว่าได้เลิกเสียตังค์แต่เช้านะครับประเดิมไปพันห้าครับเมื่อเช้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับปลากัดผมเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับคุณผู้ชมตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ซื้อละดูไปดูมาเสียตังค์จนได้นะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับคุณผู้ชมที่ผมโดนเล่นไปพันห้าเมื่อเช้าก็คือตัวนี้นะครับกาแล็กซี่ตลกทอง นี่นะครับก็คือกาแล็กซี่มุกทองนะครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังกันอยู่นะครับตอนแรกว่าจะไม่เสียตังค์แล้วแหละเมื่อเช้าแต่วนวนไปเวียนมานะครับ ดูไปดูมาซื้อมาจนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองใส่เหลี่ยมดูแล้วกันอย่างนี้มันไม่ค่อยชัด
โอเคนะครับคุณผู้ชมที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเขาแถมตัวเมียมาด้วยนะครับเห็นไหมครับตัวนี้เลยนะฮะ ก็คือเขาแถมตัวเมียมาหนึ่งตัวนะครับผมก็เลยจัดเลยนะครับกิเลสมันมานะครับต้องจัดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับปลาชุดนี้นะครับว่าจะได้ดีหรือเปล่านะครับสำหรับ Copper Galaxy นะครับจะได้เปอร์เซ็นต์ดีหรือเปล่านะครับ ต้องรออีกสามเดือนข้างหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับปลาชุดนี้มันคุ้มที่เราทำหรือเปล่านะครับมันคุ้มที่จะลงทุนหรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าช่วงนี้นี่ เริ่มลงทุนได้แล้วนะครับเพราะว่าปลากัดเนี่ยราคาลงเยอะมากนะครับสำหรับพวก Cop Galaxy Cop Nemo อะไรเงี้ยครับ ในกลุ่มเนี่ยเริ่มลงเยอะมากนะครับสำหรับราคานะครับหรือใครเนี่ยที่อยากลองหาสายดีๆนะครับลองไปเดินจตุจักรก็ได้นะครับที่พ่อค้าที่นครปฐมนะครับจะเป็นปลาที่เลือดดีมากนะเพราะว่าเขาต้องทำนะครับแล้วก็ให้จำนวนได้เยอะนะครับถึงจะทันส่งนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาอวดคุณผู้ชมเฉยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน